หุ้นกู้บริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชน ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 2 ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.7% นะครับ หลายท่านอาจจะงงแล้วก็ไม่เข้าใจหรือไม่รู้จักนะครับ ชื่อบริษัทนี้นะ บริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจหลักโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น หรือเป็น Holding Company นะครับที่ประกอบธุรกิจนะ ผลิตและจัดจำหน่ายไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำนะครับ แล้วก็ธุรกิจอื่น ๆ ที่สนับสนุนเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าและไอน้ำนะครับ โดยบริษัทนะครับมีตัวย่อว่า ACE นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดหุ้นกู้ตัวนี้กัน บริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชนหรือ ACE นะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการข้อมูลนะครับต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกหุ้นกู้นะครับไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและก็มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับ โดยเปิดให้จองซื้อวันที่ 6 7 8 สิงหาคม 2567 นะครับเดือนหน้านั่นเอง บริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชนนะครับเสนอขายหุ้นกู้นะครับตัวหุ้นกู้แบบไม่มีประกันมีทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันชุดที่ 1 อายุ 1 ปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณนะยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอน โดยประมาณ 4.1 ถึง 4.3% ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 มูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท แล้วก็ชุดที่ 2 อายุ 2 ปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 4.4 ถึง 4.7% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 นั่นเองนะครับ ซึ่งหุ้นกู้นี้เสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันนะครับเท่านั้นนะไม่รวมถึงบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบัน และหรือผู้ลงทุนรายใหญ่อันดับความน่าเชื่อถือของตัวบริษัทนะครับ BBB บวกนะครับโดยบริษัทที่เรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2566 ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้วันที่ 6 7 8 สิงหาคม 2567 ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว fact sheet นะครับกันหน่อยนะ อันนี้คือตัว fact sheet นะครับบริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชนระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 4 ใน 8 อันดับความเสี่ยงนะครับก็อยู่ตรงกลางนะ ความเสี่ยงมีทั้งหมดนะครับเรามาไล่กันดีกว่านะโดยคร่าวๆ 1. ความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนในการได้มาซึ่งสิทธิ์ในการพัฒนาโครงการไฟฟ้าในอนาคตซึ่งอาจได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนในการเปิดประมูลนะครับโครงการโรงไฟฟ้าในอนาคตและไม่สามารถกำหนดระยะเวลาการเปิดประมูลดังกล่าวได้เนื่องจากจะต้องเป็นไปตามนโยบายและการบริหารของรัฐบาลและหรือหน่วยงานภาครัฐอื่นที่เกี่ยวข้อง ความเสี่ยงจากการพึ่งพานะครับพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่จำนวนน้อยรายนะครับรายได้หลักของกลุ่มบริษัท พึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่นะครับจำนวนน้อยรายได้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับกฟผ.นะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับคิดเป็นร้อยละนะ 56.54 แล้วก็ 41.34 ของรายได้แต่เนื่องจากการไฟฟ้าทั้งสองแห่งถือเป็นหน่วยงานรัฐที่มีความน่าเชื่อถือสูงอีกทั้งในอดีตที่ผ่านมานะครับการไฟฟ้าทั้งสองแห่งไม่เคยค้างชำระนะครับหรือชำระค่าไฟฟ้าล่าช้านะครับจากกำหนดระยะเวลานะครับที่ระบุไว้ในสัญญา ซื้อขายไฟฟ้าส่งผลให้ความเสี่ยงดังกล่าวของกลุ่มบริษัทอยู่ในระดับต่ำนั่นเอง 3. ความเสี่ยงจากการขาดแคลนนะครับเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าตัวบริษัทใช้เชื้อเพลิงหลักเป็นผลนะครับผลิตใน ผลผลิตเหลือในภาคเกษตรนะครับเช่นเปลือกไม้ยูคาลิปตัสนะครับไม้สับแกลบซังนะครับเปลือกข้าวโพดใบอ้อยแล้วก็ทลายปาล์มนะครับเป็นต้นซึ่งแต่ละโครงการอาจใช้เชื้อเพลิงแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ภูมิอากาศนะครับพืชเศรษฐกิจในบริเวณใกล้เคียงความเพียงพอนะครับของเชื้อเพลิง ในแต่ละพื้นที่และปัจจัยอื่นๆ ความเสี่ยงจากความด้อยสิทธิ์นะครับในโครงการนะครับโครงสร้างเงินทุนบริษัทมีหนี้สินนะครับที่มีภาระดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับไม่รวมหุ้นกู้ ไม่มีประกันนะและเสนอขายในครั้งนี้ก็คือมูลค่า 5,370.91 ล้านบาทโดยเป็นหนี้ที่มีลำดับการชำระหนี้คืนก่อนนะครับอย่างไรก็ตามบริษัทมีสินทรัพย์ส่วนที่ดินและอาคารหรืออุปกรณ์ที่เป็นที่ปลอดภาระนะครับผูกพันมูลค่า 7,200.92 ล้านบาทนะครับซึ่งหากเกิดกรณีผิดนัดชำระหนี้ต้องดำเนินการเอาทรัพย์สินมาชำระผู้ถือหุ้นนะครับ ไม่มีประกันก็จะมีความเสี่ยงที่จะได้รับการชำระคืนหลังจากเจ้าหนี้มีหลักประกันได้รับการชำระคืนจากการขายสินทรัพย์ที่เป็นหลักประกันนั้นก่อนนั่นเองแล้วก็ความเสี่ยงข้อพิพาททางกฎหมายบริษัทย่อยโดยอ้อมนะครับกลุ่มบริษัทจำนวน4แห่ง มีคดีความที่ยังไม่สิ้นสุดอาจมีผลกระทบนะครับในทางลบ หรือผลกระทบต่อกลุ่มบริษัทอย่างมีนัยสำคัญได้นะครับนี่คือข้อความเสี่ยงที่ควรระมัดระวังนะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ